กำลังดำเนินการ เรื่องนี้อยู่ นะครับมีคลิปเสียงอยู่ จำนวนมากพอสมควร แล้วก็ให้ไปดูลายต่างๆที่มันเกี่ยวกับ พูดในส่วนของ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 เจ้าหน้าที่รัฐนะที่จะมามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับผลประโยชน์หรืออะไรพวกนี้นะครับหรือ อ่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ไปมีส่วน ได้รับผลประโยชน์จะเป็นเจ้าที่รัฐหรือจะเป็นประชาชน เพราะงั้นเพราะตอนนี้นะครับท่านผู้การสอบสวนกลางตั้งให้ให้ผมนะครับเป็นประธานกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีมีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีกับกับทุกคน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในผลประโยชน์นะครับ
พอเปิดเผยได้ไหมครับ บุคคลปริศนาในคลิปเสียงเนี่ยอยู่ในแวดวงไหนบ้าง
ตามที่ท่านได้ยินคลิปเสียงแล้วเนี่ยนะครับ เรา เราให้คำยืนยันว่าเราเราได้คุยกับบอสพอลนะครับแล้วก็ยืนยันว่า เป็นคลิปเสียงจริงนะครับแต่ ในรายละเอียดว่าไปพูดถึงใครอะไรยังไงเนี่ยผมเชื่อว่านักข่าวหรือประชาชนเนี่ยก็ก็น่าจะรับรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเสียงใครแต่ตรงนี้ผมขอปิดไว้เป็น ข้อมูลในการที่จะไปสืบสวนต่อนะครับว่าจะ ไปดำเนินการ บังคับใช้กฎหมายอะไรยังไงหรือนะครับ
ได้ครับเจ้าหน้าที่รัฐที่บอกว่ามีพบมามีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทางการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐประจำด้วยไหมฮะ
เเรากำลังกำลังตรวจสอบสถานภาพอยู่ว่าว่ากลุ่มนี้ มีสถานภาพในช่วง ในในช่วงที่เอ่อเกิดคิดมาเนี่ยนะครับ อ่าเป็นใครอะไรยังไง ถ้าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ยากที่จะ ดำเนินการเพราะว่า บอสพรยังยังไม่ให้ข้อมูลในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เราเรามั่นใจว่าเราน่าจะเอาผิดได้นะครับ
มีประมาณกี่หน่วยงานครับท่านครับ
ตอนนี้ ตามตามคลิปนะตามคลิปก็ก็ ยังไม่ขอเปิดเผยดีกว่า
ประมาณประมาณกี่หน่วยงานครับท่าน
ไม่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 ไอ้หน่วยงานหน่วยงานของของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วไปเนี่ยนะครับเจ้าที่รัฐทั่วไป ยังไม่มี ยังยังยังไม่พบนะครับแต่ในคลิปเนี่ยที่ในคลิปเนี่ยเราเรากำลังเร่งดำเนินการอยู่
คือหมายถึงว่ายัง
คลิปเสียงนี้มีการบันทึกตั้งแต่ปีไหนอะคะ
ยังไม่พบไม่ใช่ว่าเราเราไม่ได้ตรวจนะ เรากำลังให้ปอท กองปราบ ตัวนี้ไปดูอยู่
ไปแกะข้อมูลใช่ไหมครับ
แกะข้อมูล
คือคือยังตรวจไม่เสร็จไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วไม่พบ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ในส่วนนักการเมืองสอเสือจะเรียกเข้ามาให้ข้อมูลตอนไหนคะท่าน
เราเราอยากได้คลิปเต็ม อ่า พวกเราพวกเรานักข่าวเนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าคลิปมันมาจากไหนมาจากพยานคนไหน เราอยากได้คลิปเต็ม เพื่อที่จะไปเดินต่อ นะครับการที่ได้มา บางส่วนหรืออะไรพวกนี้เราก็ได้ได้แค่ไปตรวจสอบกับพอถอว่าเป็นเป็นคลิปที่มีการตัดต่อไหมแต่แล้วถ้าถ้าจะเรื่องของการยืนยันเสียงเนี่ยพอถอคงไม่ยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ต้องไปทำต่อ
แล้วพวกนักร้องครับนักร้องที่มันมีการข้อมูลว่ามีการไปเคยไปเรียกทรัพย์กับคุณพอเหมือนกันตรงนี้ฮะ
ตรงนี้เรากำลังทำอยู่ เพราะเราก็กำลังเดินเดินหน้าเรื่องข้อมูลตัวนี้อยู่
มีประมาณกี่คนครับท่านครับพวกนักร้อง
อ่าก็ก็มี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 
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยใช่ไหมฮะ
ก็มีทั้งเพศหญิงเพศชาย
มูลค่าเท่าไหร่อะคะนักร้องที่ตกทรัพย์ไป
เอ่อถ้าถ้าถ้าดูตอนนี้ก็ หลักล้านนะครับหลักล้าน
มีมี
คือจ่ายไปแล้วใช่ไหมคะในหลักล้านนี้มีการจ่ายไป
ครับ
เห็นบอกมีล่าสุดเมื่อต้นปีมีคนหนึ่งเอาเป็นไปร้องเป็นสิบล้านจริงไหมครับเรียกสิบล้านอะไรเงี้ย
อืมอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของของแม่ข่ายคนหนึ่งซึ่งซึ่งแตกแตกกับดิไอคอน
อืม
พอแตกกันแล้วก็พาพาลูกทีม เข้ามาร้องดิไอคอนแล้วก็ได้ อ่าได้เงินคืน
เป็นแม่ข่ายครับท่าน
มีอ่ามีการเคลียร์กันประมาณสัก เคลียร์เอาเงินคืนกันประมาณสักสิบล้าน
อืม
อย่างนี้คนนี้จะเอาผิดได้ไหมคะหรือว่าไม่เข้าข่าย
อ่าเราดูเราต้องไปสสอบสวนก่อนดูเจตนาก่อนทำไมอะไรยังไงนะครับเรื่องนี้ เรื่องนี้เบื้องต้นเนี่ยปคบคงคงดำเนินการส่วนนี้อยู่นะครับ
ตอนนี้ในส่วนของที่สอบเนี่ยค่ะสอบประเด็นอะไรบ้างยังไงบ้างคะที่เกี่ยวข้อง
สอบประเด็นอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง
ใช่ที่ที่ประชาชนพอจะทราบได้ค่ะ
คือคือเราอยากเดินหน้าเอาผิดกับ เจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องกับความเสียหายครั้งนี้ นะครับ
ท่านครับสรุปคลิปเสียงที่ออกมาไม่มี เอ ไอ เป็นเสียงจริงๆหมดเลยใช่ไหมครับ
สามคลิปสามคลิป เป็นคลิปที่ยืนยันว่าเป็นคลิปจริง คือคลิป คลิปประทีป ใช่ไหม
ครับ
เอ่อคลิปคลิปอะไรที่เขายืนยันใช่ไหมที่คลิปออกมา
เทวดา
สองคลิปเทวดา
อืม
สามคลิปสอเสือ
ค่ะเป็นคลิปจริงเสียงจริงไม่ใช่เอไอ
เป็นคลิปจริงหมดเลย ไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ
ครับ
ท่านคะบอสพอเนี่ยเริ่มบันทึกเสียงเท่า
อืม
ก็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 คือสรุปก็คือเป็นคลิป
ที่ทราบตั้งแต่ปีไหนคะ
สอเสือ สองคลิปสองคลิป
สองคลิป
อ่า
อ่าแล้วเป็นคลิปของอ่า น่าน่าน่าจะเป็น อ่าเครือข่ายของ บอสพอ
เทวดา
นะครับไอคลิปเทวดา
ครับ
นะครับ
ตอนนั้นไม่คลิปจริงหมดไม่มี เอ ไอ
ครับ
แล้วเทวดาตัวจริงตัวนี้พอรู้ทราบยังครับว่าเป็นใคร
อืม
อืมยัง ยังขอเวลาทำงานอยู่คิดนะ
เทวดานี่อยู่ในระดับไหนอะคะ
เอ่อ
ใหญ่ระดับไหน
เราอยากจะเจอเทวดาที่มันคุ้มครองจริงแต่ตอนนี้เรากำลังดูไฟล์ดูคลิปเสียงดูรายละเอียดอยู่
อืม
ครับ
ผมผมยืนยัน กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเนี่ยบูรณาการร่วมกับทางปปปทกับปปชอยู่แล้ว วันนี้ก็ ต้องการให้ให้มานั่งดูให้มานั่งฟัง ให้ยืนยันว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็ หน่วยงานที่บูรณาการร่วมเนี่ยมานั่งฟังเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะบิดเราจะไม่ดำเนินคดี ถามว่าถ้าเจอ นะครับพวกพวกผมเนี่ย โปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ดำเนินการจริงนะครับก็ก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า ด้วยความเสียหายที่มันกว้างขนาดนี้ เราคงจะไม่ปล่อยให้ให้ ให้บุคคลกลุ่มนี้ นะครับ ไม่ถูกดำเนินคดี รอดพ้นจากอะไรก็คงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำงานคนเดียวผม ผมขอความร่วมมือมาด้วยนะครับ
มาถึงชั้นนี้เราจะมีบอสของเทวดาอีกไหมคะ
เราเรากำลังดูอยู่เรากำลังดูอยู่นะครับก็ ในฐานะที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านท่าน ท่านตั้งให้ผมเป็นคณะทำงานในการดูแลคลิปเสียง แล้วก็มีคณะทำงานของตลอีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่าโดยท่าน อ่า พี่หวานพี่หวานนะครับพี่ ฮะ ท่านพี่หวาน
ท่านครับนักนักร้องนอกจากผู้หญิงที่บอกว่าสิบล้านแล้วยังมีนักร้องคนอื่นอีกไหมฮะที่มาตบทรัพย์กับ กระบวนการเนี้ยฮะ
เอ่อเดี๋ยวเราคงจะต้องไปขอความร่วมมือจากบอสพร
อ๋อ
ในการในการที่จะ ขยายผลตัวนี้ไป
แสดงโทรศัพท์มือถือที่คนขับรถเอามาให้นายเอกเอามาให้ตอนนี้เรามีการแกะข้อมูลจากตรงนั้นยังครับท่าน
ตรงนี้เรากำลัง ต้องต้องไปไป ไปขอความร่วมมือจากบอสพรอยู่กำลังตรวจสอบ
เพราะว่า เขาติดอะไรอยู่
ติดเรื่องรหัส
อ๋อ
จะมีจะมีนักร้องจากกลุ่มอธิบดีกรมการข้าวเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมครับ
เอ่อเรากำลังดูแว่วๆอยู่ว่ามันมีจากไอ้ ไอ้สอสลาหรืออาจารย์นู้นคนนี้ มาหลายคลิปแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีชุด ทำงานเรามอบหมายให้ไป ไปสกรีนเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ
ตอนนี้ยืนยันพวกนักร้องเรียนเนี่ยได้กี่รายแล้วท่าน ที่แบบตำรวจพอจะทราบข้อมูลแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้ถ้าไม่ได้แหละก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะไม่ต้องระบุแต่แต่เดี๋ยว บางส่วนเนี่ยเรากำลัง ตรวจสอบฐานภาพอยู่
อืม
นะครับเดี๋ยวถ้า อ่าถ้าถ้ามันคืบหน้าหรือสามารถบังคับใช้กฎหมายได้นะเรา เราจะเดินการกระชากหน้ากากนะครับออกให้ดูนะครับว่าใคร
ถ้าเห็นที่กระแสข่าวว่าเทวดาตัวจริงคือเป็นตัวย่อปอปลาออ่างตรงนี้ท่านพอพอรู้ไหมฮะ
เอ่ออย่าเพิ่งพูดถึงใครเลยปอปาอ่านผมผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย นะครับไม่ใช่อยู่แบบว่า เพจต่างๆหรือชมรมอะไรต่างๆเอาข้อมูลมาให้แล้วก็พูด พูดพูดขวาทีซ้ายทีพูดว่ารู้ดีนู่นนี่อะไรนะครับเราเราคงไม่ทำงั้นเราคงจะ ทั้งทั้งทั้งผู้การผบตรทั้งผู้การ อ่าสอบสวนกลาง เราเดินไปตามข้อเท็จจริงนะครับข้อกฎหมายไม่ไม่ออกนอกเหนือจากนี้นะครับส่วน ส่วนเรา สงสัยตรงไหนอะไรยังไงตอนนี้ท่านผู้การปปปเนี่ยท่านเรียกมาสอบหมดคนที่ให้ข้อมูลว่ามีมีการจ่ายนู่นจ่ายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าข้อมูลจริงๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบ่ายนี้นะครับ
เรื่องเรื่องของเส้นทางการโอนเงินเรื่องคริปโตอะค่ะขยายผลยังไงแล้วบ้างอะคะ ที่ว่าพบ
ปสไปทำอยู่
มีรายงานกลับมาบ้าง
ปสไปทำอยู่แต่ตอนนี้ยังยังยืนยันไม่ได้ว่าว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเพราะว่า ยอดเงินมันเป็นยอดปกติในการผ่านไปผ่านมานะครับ
แต่เขาบอกพฤติกรรมแล้วเวลามันอยู่ในช่วงที่แบบ
ทุกวันมันก็มี ทุกวันมันก็มี ทุกวันมันก็มีในในช่วงเวลาก็มี นั้นมันยังยืนยันไม่ได้นะครับยังยืนยันไม่ได้นะครับ
แต่ยังถือว่าเป็นข้อมูลที่ผิดปกติอยู่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ให้ให้ปอสปคบเขาไปทำ ก่อนนะครับ เดี๋ยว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 ถ้ามันเกี่ยวกับผมจะพูดแต่ถ้ามันเกี่ยวในเรื่องของการดำเนินคดีตรงนั้นน่ะผมอยากให้ ให้ปคบคณะทำงานของตลทำก่อน
คนพวกนี้นะจะไปเซ็นก็พวก
เครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เปิดไม่ได้เนี่ยค่ะ เราจะเข้าไปขอความร่วมมือจากบอสพอลเมื่อไหร่
คือ วันนี้วันนี้ประสานแล้วนะครับยังอยู่ในช่วงกักกันโรคอยู่ตรวจนะ หลังยี่สิบสาม
อืม
ถึงจะสามารถที่จะเข้าไปได้
อืม
แต่แต่แต่ สามารถณวันนี้สามารถวิดีโอ
วิดีโอคอล
คอลได้นะครับว่าว่าจะให้การอะไรยังไง ตอนนี้กำลังประสานกันเพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องช้าตอนนี้ทางคณะทำงานเนี่ย ก็ต้องการไปสอบปากคำ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ ถ้าถ้าถ้าไปถ้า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 ต้องการจะสอบจริงๆก็สามารถ วิดีโอคอลได้นะครับแล้วก็
อืม
เป็นพยานหลักฐานได้ให้ไปเซ็นได้นะครับ
แนวโน้มที่เขาจะให้ความร่วมมือไหมคะในการที่จะเปิดรหัสเพราะว่าเครื่องมือถือนี่ค่อนข้างที่จะ สำคัญ
ผม ผมไม่มั่นใจเรื่องนี้นะครับแต่เราเราจะทำหน้าที่ให้ดี ให้ให้บอสพอร่วมมือกับเรา นะครับ
คนพวกนี้ครับที่ท่านบอกว่ามีทั้งนักร้องมีทั้งข้าราชการนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่แบบไปตบทรัพย์พวกนี้ถ้าเกิดพบว่าข้อมูลความผิดเนี่ยเข้าข่ายความผิดอะไรบ้างแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็ดูว่าว่าเป็นคนธรรมดาหรือเปล่าถ้าคนธรรมดาไม่ไม่มีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีดทรัพย์หรือกระโชกทรัพย์ไป
ครับ
นะครับส่วนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นี่ก็เข้าหนึ่งสี่แปดใช่ไหม หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดคืออะไรนะ
ก็ เรียกรับ อ่ะ
ครับ
ข่ม
ไม่ได้เป็น
ขืนใจเรียกรับ
ไม่ได้เป็นเจ้าที่ราชการประจำหรือการเมืองเหมือนกันหมดใช่ไหม
อ่ามัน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 มีบางเรื่องที่เรายังยังมองว่า ดูฐานะ ดูคำอ้างบางทีเขาอ้างว่าเก็บเงินถ้าไม่ไม่ไม่เก็บเงินไปให้ผู้การหรืออะไรพวกนี้อะไรพวกนี้ เราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าหรือเป็นคำอ้างของเขาอะไร
นะครับว่าเก็บไปให้จริงหรือไม่หรือเก็บไปเองอะไรเงี้ยท่าน
อ่าเราไม่รู้แต่เรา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 พยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
เขาอยากถามเทวดาตัวจริงมีไหมครับท่านบอกชัดๆเลย
อยากเจอเทวดาแต่จะเจอไม่เจอก็รอดูกันต่อไป นะ
อยากเจอเลยนะฮะ
อยากเจอเทวดา
อ๋อ
รวมรวมถึงบอสบอสของเทวดาด้วย
ระ ระวังนะพวกพวกที่ ที่เอ่อ เอ่อทำเพื่อสังคมอะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นเทวดาหรือเปล่านะอย่าไปเชื่ออะไรกันมากมาย
วันนี้ไม่
แปลงร่างเหรอคะแปลงกาย
อ่าพวกนี้มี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 วิธีการปราบปรามทุจริตแชร์ลูกโซ่อะไรเขาอะไรพวกนี้เขามีวิธีเขาเขาจะปรับเขาจะทำเองหรือเขาจะอะไรเทอ้างเทวดาหรืออะไรไม่รู้
อ๋อ อะไรท่านพูดนี้คือแสดงมีคนที่เคยเป็นการนำรู้จักผู้มี
เราเราไม่รู้เราไม่รู้อย่าอย่าอย่าไปฟังอะไรมากบางที อ่าอะไรพระเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายนางเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะก็ก็ขอให้ให้ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรามีหน้าที่เราเป็นเจ้าที่เราจะเดินด้วยพยานหลักฐาน เดี๋ยวใครเกี่ยวข้องเดี๋ยวอาจจะพวกนี้ก็อาจจะเป็นเทวดาอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะตกสวรรค์ก็ได้นะ นะ
อืม
โอเคพอยัง
จะจะจะเริ่มเรียกเข้ามาเมื่อไหร่คะคนที่เกี่ยวข้องที่บอกว่าอาจจะเรียกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมจะเริ่มเมื่อไหร่
นะ ไม่นาน ไม่นานเฮ้ยมันจะรีบไปไหนผู้การ
สัป ไม่นานคือสัปดาห์หน้า
เออไม่นานไม่นานไม่นานเดี๋ยวกำลังรวบรวมอยู่ผู้การปปกระโดดหนีเลย
สัปดาห์หน้า
นะโอเคนะเอาเอาที่นี้ก่อนนะ
อ่า
ครับครับ
นะเอาพอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คนที่ให้ข้อมูล
ไปมาผู้การ
อันอีกอันหนึงค่ะท่าน
ของเขตสายไหม อ๋อพยานเหรอครับ
อันนี้ของใคร
อันนี้วัดอยู่เนี่ยผู้การ ลองลองติดต่อของสายไหมดู
มีมีประชุมรอบหน้าไหมคะพี่เต่า
มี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 เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมเรื่อยๆ
อ๋อประชุมเรื่อยๆ
เฮ้ยใครเด็ดไปไหนวะ
ถอดถอดเดินตามมาก็ได้นะ
เฮ้ยใครเด็ดไปใครเด็ดที่ไอ้
อันไหนอันนี้เหรอ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ทาง พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเกศปานแก้วนะคะที่ท่านออกมาให้ข้อมูลหลักๆวันนี้ก็ประชุมกันสองเรื่องด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของกรณี
รถบัส
คุณผู้ชมคะ